สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอเลนเยเกอร์ซึ่งวันนี้ผมโตเป็นหนุ่มแล้ว และตาอีกข้างหนึ่งของผมนั่นก็คือเนตรวงแหวนยังไงล่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Attack on Titan 2 นะครับ อันนี้ผมพยายามจะแต่งตัวให้เหมือนเอเลนซีซั่นที่ สี่ นี่ให้มากที่สุดแล้วนะเนี่ยได้แค่นี้จริงๆ พีเสดิร์ดเนี่ยพี่พีเสดิร์ดเนี่ยแต่งได้แค่นี้จริงๆครับเอเลนในซีซั่นที่ สี่ นี้รู้สึกว่าจะออกแนวเข้มขึงมากๆเลยนะครับ ออกแนวแบบมาดเข้มมากๆอ่ะราศีนี่ตัวร้ายมากๆเลยครับเอเลนในภาคนี้ไม่ใช่พระเอกอีกต่อไปแล้วครับเพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยไม่มีวันเปิดตัวร้ายตอนเปลี่ยนร่างแน่นอนไงอันนี้ตัวร้ายเปลี่ยนร่างปุ๊บแม่งเข้าไปต่อยตอนเปลี่ยนร่างเลยนะ <laughs> คือเอเลนนี่แหกกฎทุกอย่างแล้วนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตัวร้ายจะเปลี่ยนร่างหรือจะทำอะไรเนี่ยไม่ว่าจะการ์ตูนเรื่องไหนครับตัวเอกต้องรอให้มันทำให้เสร็จก่อนนะครับแต่ว่าเอเลนเนี่ยไม่ใช่เลยนะเข้าไปซัดก่อนเลยยังเปลี่ยนร่างไม่เสร็จสมบูรณ์เลย โอเคครับแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องนั่นเองครับเป็นเนื้อเรื่องฉากฉากหนึ่งครับที่ผมอยากจะเล่นมากๆเลยนะครับซึ่งฉากนี้ยังเป็นตอนเอเลนยังเด็กอยู่เลยเพราะว่าเกมนี้มันผลิตตอนที่เอเลนยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่นะครับซึ่งเอเลนซีซั่นแรกๆเนี่ยมันจึงยังดูเป็นพระเอกอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมแต่พอหลังๆเริ่มเหมือนตัวร้ายแล้วเพราะมันดูฆ่าคนไปทั่วเลยนะเอเลนเนี่ยมันดูโกรธแค้นมากนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นเนื้อเรื่องกันครับฉากที่เอเลนสู้กับไลเนอร์นั่นเองครับผมฉากนี้เป็นฉากที่มันมากครับแล้วก็ฉากในเกมเนี่ยดีมากๆเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับก่อนที่ไปดูการฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเลยนะครับจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าฉากฉากนี้จะเป็นยังไงกันครับเดี๋ยวตัดเข้าไปดูกันเลยครับผม
穴がどこにもないだって？
นี่ไม่มีรูบนกำแพงเลยเหรอเนี่ย
ああ、
เอ้ยไม่มีเลยนะสิ
別の区の兵と勝ち合って引き返してきたのさ。
ฉันให้กองกำลังรักษากำแพงไปดูมาหมดแล้ว
道中で巨人とも出くわさなかったが。
และแถมตอนนี้พวกเรายังไม่เจอไททันแม้แต่ตัวเดียว
うーん、
อืม มันน่าแปลกมากๆเลยนะ
仕方ない。それなら一旦トロスト区で待機しよう。
แต่ถึงยังไงพวกเราไปพักผ่อนที่เขตทอสกันก่อนเถอะ อันนี้ผมเอาฉากที่ไลเนอร์มาสารภาพเลยนะครับว่าเป็นไททันเกาะนะครับ
エレン、
เอเลน พวกเรามีเรื่องต้องคุยกับนายเนี่ย
話があるんだが。
คุยอะไรหรอไลเนอร์
まさか
มันเป็นไปได้หรือเปล่า
ついに地下を掘る巨人が現れたんだとしたら
ว่าพวกไททันมันเรียนรู้การขุดกำแพงได้เนี่ย
大変だ。
ไม่น่าได้นะน่าจะมีอย่างอื่น
そうなると
มันจะเป็นการค้นหายากเข้าไปใหญ่เลยนะครับนั่นน่ะ
位置を特定するのは困難ですね。
俺が鎧の巨人で、
ฉันน่ะคือไททันเกาะ
こいつが超大型巨人ってやつだ。
และหมอนี่ก็คือไททันมหึมา
俺たちはごねんまえ、
ห้าปีที่แล้ว
壁を破壊して人類への攻撃を始めた。
พวกเราเป็นคนทำลายกำแพงและโจมตีเอง
俺たちの目的は、
และภารกิจของพวกเราก็คือ
壁の中の人類すべてに消えてもらうことだったんだが。
การทำลายทุกสิ่ง และกำจัดคนภายในกำแพงให้หมด
エレン、
เอเลน
お前が俺たちの故郷に一緒に来てくれるなら、俺たちはもう
แต่ว่าถ้านายกลับไปกับพวกเราที่บ้านเกิดเนี่ย พวกเราจะไม่กลับมา
壁を壊したりしなくていいんだ。
ทำลายกำแพงอีกครั้ง
どうだエレン、
แล้วมันจะเป็นยังไงเหรอ
悪い話じゃないだろう。
ทีนี้พวกเราก็จะผ่านเหตุการณ์
ひとまず危機が去るんだからな。
ร้ายๆไปได้ยังไงล่ะ อืม
どうだろうな。
ใช่นะ
お前さ、
ฉันว่าบางทีอะนะ
疲れてんだよ。
พวกนายน่าจะเหนื่อยไปนะไลเนอร์
なあ、ベルトルト。
ใช่ไหมล่ะเบอร์ทูธ
こうなってもおかしくないくらい大変だったんだろ。
ดูเหมือนว่าหลายวันวันนี้พวกนายจะเหนื่อยกันมากเลยใช่ไหมล่ะเลยพูดอะไรบ้าๆแบบนี้ออกมาเนี่ยมันไม่น่าจะเหนื่อยแล้ว <laughs> เออ
ああ、
ใช่
ライナーは
ไลเนอร์มันก็บ้าแบบนี้แหละนะ
疲れてるんだ。
大体な、
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะถ้าเกิดว่าไลเนอร์เป็นไททันเกาะที่จะมาทำลายมนุษยชาติแล้วก็
お前が人類を殺しまくった鎧の巨人なら、なんでそんな相談を俺にしなくちゃなんねえんだ。
ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะมายืนคุยกันอยู่อย่างนี้ได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ มันก็ใช่แหละเอเลนแต่ว่านะ
そうか。
ฉันน่ะ
何を考えているんだ俺は。
กำลัง คิดบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย
本当におかしくなっちまったのか。
บางทีฉันอาจจะเสียสติไปจริงๆแล้วก็ได้
きっと
ฉันน่ะ
ここに長くいすぎてしまったんだな。
อยู่ที่นี่มานานเกินพอแล้ว
バカな奴らに囲まれて
ฉันอยู่กับไอ้พวกบ้าๆมาสามปีแล้ว
さんねんも暮らしたせいだ。こんな奴らがいるなんて知らずにいれば、
ทำไม ฉันถึงไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนาย
俺は
ทำไม
こんな半端なクソ野郎にならずに済んだのに。
ทำไม ฉันต้องมาติดอยู่ที่เกาะบ้าๆแบบนี้ด้วย
もう俺には
ฉันไม่รู้แล้ว
何が正しいことなのかわからん。
ว่าอะไรมันจะถูกหรือว่าจะผิด
ただ
แต่ ฉันต้อง
俺がすべきことは
รับสถานการณ์ตรงหน้านี้แล้ว
自分のした行いや選択に対し
คือจะเอาแล้วใช่ไหม นั่นไง ผ้าโพกแขน
戦士として
ในฐานะนักรบ
最後まで責任を果たすことだ。
ฉันต้องทำหน้าที่ของฉันให้สำเร็จ แผลหายครับผม สามารถรักษาแผลตัวเองได้ เอาว่ะ ได้เวลา
ライナー、
ไลเนอร์
やるんだな。
มันจะต้องเป็น
今
ตอนนี้เลยเหรอ
ここで。ああ、
เออ
勝負は今
ชัยชนะ
ここで決める。
มันมาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว นี่ไงล่ะ ตรงหน้าอะไรล่ะ อืมสับแขนเข้าให้ ยังไม่จบปาดไปหนึ่งทีกระเดือกขาดเข้าให้ หนีไปเอเลน ไม่ทันแล้ว เบอร์ทูธ ไม่ทันแล้ว เปลี่ยนร่าง โหน้ำลายไหลเลยโดนเฉือนคอ แต่มันไม่เป็นไรอยู่แล้วฮะ เอเลน เปลี่ยนร่างครับ เป็นฉากที่อลังการมากครับ มาแล้วครับ Colossal Titan กับไททันเกราะฮะ อืม ปิว ปิวไปแล้ว โอ้ย อย่า อย่าทำนอนเอเลน ตอนนี้เอเลนยังเป็นนอนอยู่ ซีซั่นสี่นี่ไม่ใช่นอนแล้วนะ โอ้ย ย้อนความหลังอีกแล้ว
ライナー、
ไลเนอร์
ベルトルト。
เบอร์ทรูด พวกนาย พวกนายทรยศ เปลี่ยนร่าง กัดแขน มาเลยครับโคตรเท่ วู้ โคตรเท่ โอเค อ่าหลังจากที่ เอเลนเปลี่ยนร่างมาฮะ วัดกับไลเนอร์เลยแล้วเบอร์ทรูธนี่แม่งก็นะครับเปลี่ยนเป็น
総員、
ไททันหกสิบเมตรเรียบร้อยแล้ว
超大型巨人を仕留めよ。
ตัวโคตรใหญ่
奴は人類の敵そのものだ。
แต่ว่ามันเปลี่ยนร่างมาแค่ครึ่งตัวนะฮะเปลี่ยนมาบนกำแพงพอดีเลย
一斉にかかれ。
ตอนนี้เราต้องจัดการกับไททันโคลอสซัลนะครับซึ่งตอนนี้เอออ้าวเดี๋ยว cutscene เหรอเนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้ระวัง มันหวดมาแล้วอุ้ยหายไปหนึ่ง โอ้ยมันมันโอ้ยมันไม่ได้หายหนึ่งมันจับหลายคนเลย โอ้โหเรียบร้อยอันนี้คนบาดเจ็บ มันกินหมดเลย แม่งเอ้ย นั่นคือพรรคพวกของฉัน ต้องรีบเข้าหาโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อความสามารถของ Colossal Titan เนี้ยมันจะ
すごい蒸気だ。これじゃ迂闊に近づけないな。
เอ่อสามารถผลิตความร้อนออกมาจากตัวได้ครับ
蒸気の弱まる瞬間は必ず訪れるはずだ。
ซึ่งเข้าไปใกล้ๆมากๆอยู่นานๆเนี่ย
隙を狙って
ตัวไหม้ได้เลยนะฮะ
接近を試みるぞ。
ตัวอย่างนี่เราเห็นมาแล้วนะครับอามินนั่นเองครับอามินนี่โดนเผาตัวไหม้เกรียมกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับเวลามันผลิต ไอร้อนออกมาเนี่ยเราต้องแอบหลังหินไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเอ่อเครื่องสามมิตินั่นเองครับ
熱風によって瓦礫が飛んでくるぞ。注意して進め。
เพราะว่าฉากก่อนหน้านี้ เอ่อเอ้ยเอ้ยอุ้ยแบบหินหิน โยนหิน ฉากก่อนหน้านี้คือมีการต่อสู้กันนะเอ้ยโหแม่งเอ้ยเอเลนเอเลน moonwalk
瓦礫の陰に入れば
<laughs> พี่พีเสดิร์ด
あいつの蒸気を防げる。
พี่พีเสดิร์ด moonwalk เพราะก่อนหน้านี้มันไปต่อสู้กันมานะฮะ เสบียงไม่ได้เตรียมไว้นั่นเองครับบนบนกำแพงนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าค่อยๆเข้าไปใกล้
また瓦礫が飛んでくるぞ。
เอ่อ ไททันมาหือมา
気をつけて進むんだ。
เรื่อยๆ หลบหินไปด้วยเอาดิเอาดิเอาดิ ผมบอกเลยตัวผมนี่แม่งโหดมากเลยนะตัวนี้ นิดเดียวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพัดเอ้ยโอ้โห moonwalk ตึงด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 ึง
不用意に近づくな。
แม่งเอ้ยไม่อยากเป็นไมเคิลแจ็คสัน
粘り強くチャンスを待つんだ。
ผมอยากเป็นพีเสดิร์ด เดี๋ยวมันจะทุบพอทุบปุ๊บเราวิ่ง ทุบปุ๊บเราวิ่ง ทุบนับสาม สองเอาละ ฉันพร้อมละ หลบไป มา
奴の動きは遅い。
เอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยถึงปะวะถึงตรงนี้ถึงถึงตรงนี้ถึงไหม
落ち着いて超大型の動きを慎重に観察するんだ。
ถึงถึงเอ้ยแต่มีหินตรงนี้ถึงเปล่า ถึงถึงโอเคถึงพอดีเลยนึกว่าจะเป็น <laughs> ไมเคิลแจ็คสันอีกแล้วนึกว่าจะ moonwalk อีกแล้ว
蒸気に押し戻されそうな時は
ตอนนี้เอเลนกับไลเนอร์นี่มัน
瓦礫の陰に隠れてやり過ごせ。
สู้กันอยู่ข้างล่างนะครับเราต้องรีบจัดการ Colossal Titan เพื่อที่จะไปสมทบนะฮะเอายังไปไม่ได้เหรอ เดี๋ยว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  เราต้องอย่าใจร้อนนะครับผมจำได้ว่าโดนตบทีเดียวนี่ร่วงได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องใจเย็นๆที่จะจัดการ Colossal Titan ยังไงล่ะ
ユミルはまだきっと
เอาละ
死んでないから、
ใกล้ถึง
どうか。
お願い。
ใกล้ถึงแล้ว โอ้ยลมแรงลมแรงเดี๋ยว moonwalk เดี๋ยว moonwalk โอเค
落ち着いて、
ต้องเข้าใกล้อีกนิดนึง
近くの瓦礫まで移動するんだ。
ใจเย็นใจเย็นครับนิดเดียว รอลมร้อนรอมันตบรอมันตบ เอาละง้างมือเอาเฮ้ยหุ้ยมันกระจายไอร้อนว่ะ
奴は動きが遅い。
โหรอบนี้มันกระจายได้รุนแรงโคตร
近づいてしまえば
รอก่อนรอก่อน
必ずうなじを削り取れるはずだ。
รอก่อนเฮ้ยมันนานเลยรอบเนี้ยเอาละ ไปได้เอ้ยไม่ได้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 ยังมีลมอยู่เลยรอมันตบลืมไป ตบ บัม ทำไมมันเหมือนตบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยวะ
エレンが鎧の巨人を引き受けてくれてる。
แต่แต่ไม่รู้ละเอ้ยเรามีคนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
僕たちは
ถึงแล้ว
超大型巨人に集中しよう。
ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ยพอดีเลยโหตรงนี้มันจริงๆนี่น่าจะโดนพลังแล้วนะครับน่าจะโดนพลังของไททันคอลอสซอลแล้วเพราะมันใกล้มากเลยเนี่ย ตบแกตบแกตบแกเอ้ยเราผมโดนปะวะเนี่ย โดนปะวะอย่าอย่าโอ้โหมัน บัง ไม่โดนไม่โดนไม่โดนฟันฟัน
鎧の巨人と超大型巨人。
ใกล้เลยเนี่ย เอาใกล้มากกว่านี้อีกเหรอ
やっぱり
ติดพุงแล้วเนี่ย
ライナーとベルトルトが。
ติดพุงแล้วเนี่ยนี่เนี่ยเออ <laughs> ติดพุงแล้ว ต้อง cutscene ได้แล้ว มันกำหมัดรอบนี้เอ้ยเอาเกาะได้แล้วเหรอวะมีแก๊สแล้วเหรอวะอ๋อไม่มีแก๊สฮะแต่ว่านี่ไง เรียบร้อยสิ ไม่เป็นไรด้วยวะ โคตรแน่น มันมันแน่นจริงเลยวะ โอเค เรียบร้อย น่าจะได้ผลเนี่ย ส่งสัญญาณแล้ว มันส่งสัญญาณแล้วมันกรีดร้อง <laughs> มันเริ่มกรีดร้องว่ะ เอาละ โอเคได้เวลา
来い、一旦引け。
สมทบเอเลนฉันมาแล้วเฮ้ย
今までより強力な蒸気で身を守ってる。
อะไรอ่ะอ๋อมันมันเตรียมตัวมันเตรียมตัวจะทิ้งบอม
これじゃ攻撃できない。ど、どうすれば。
ฉากนี้มันเตรียมตัวที่จะทิ้งบอม
どうもしない。
ต้องช่วยต้องช่วย
待って。
โจมตีไททันเกาะ
アルミンは私についてこい。
โจมตีไททันเกาะ
鎧の巨人の相手。
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล็งจุดเขียวฮะสวยเอเลนสวยสวยสวยแต่โจมโจมตีไม่แรงเลยเอเลนตัดขาไปหมื่นหนึ่ง
いつまで体を燃やし続けられるか見ものだが、
โอ้ยโจมโจมตีเกาะไม่ค่อยแรงเลยว่ะ เล็งเกาะมันเล็งเกาะเกาะอยู่ขาซ้ายเอเลนหลบ
いずれ彼は出てくるはず。
ฉันพร้อมเออเกาะแตกครับเกาะแตกเล็งคอเลยรอบนี้ เล็งคอเรียบร้อยทีเดียวเหรอวะเนี่ย มันรุนแรงอย่างวะ พี่พี่พีเสดิร์ด พี่พีเสดิร์ดโจมตีโคตรแรง เรียบร้อยครับล่วงสวยเอเลน นี่ไม่ใช่ฝีมือของนายนะเอเลนมันคือฝีมือของฉัน โอเคตัดเข้าฉาก cutscene ครับ กำหมัดคู่เลย มันเปิดก่อนว่าโอ้ยโดน spear spear ก็ล็อกดีครับ spear มาล็อกคอ เอาเลยล็อกตัวเลยดีกว่าอันนี้ไม่ได้ล็อกคออย่างเดียว มิกาสะ เอาเลย มันจะม้วนสักกี่ทีกันวะเนี่ยมิกาสะม้วนหลายรอบ ม้วนหลายรอบกันไปแล้ว ตัดเส้นเอ็น สวย เธอตัดมาแล้ว ใช่อะสิเอ็นขาดครับผมทีนี้เอ็นที่ขาขาดก็หัก ไม่ได้หักคอนะฮะอันนี้หักตัวหักแถวลำตัวเลยฮะ ไหวไหม ยังไหวอยู่ไหมมันยังกัดฟันสู้ ถึงช่วงล่างจะไปวะ ยังผลักไปอีก
ねえ、あれは何を？
ฮะอะไรกันเนี่ย
無駄なあがきだ。
มันต้องการความช่วยเหลือนะสิ มันคิดง่ายไปนะสิแบบเนี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่ามันอย่างนั้น โอ้ทันครับมันไถ ไถไปเรื่อยๆมันหยุดแล้ว
あの位置は。
หรือนี่คือจุดอ่อน วากแล้วครับส่งสัญญาณ
周囲を警戒しろ。
ระวังตัวให้ดี
巨人を呼んだぞ。
มันกำลังเรียกไททันมา มันไม่ใช่นะสิ
周囲に他の巨人は見当たりません。
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ มันกำลังจะเกิดดูนั่นสิวิ่ง เอาแล้วเนี่ยแหละสัญญาณ มั่งเข้าให้ โอเคครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดเลยครับผม เรียบร้อยครับฉากนี้ก็จบไปนั่นเองครับจริงๆนี่ฉากนี้ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ยฟันฟันไลเนอร์ไปทีเดียวเองนะฮะเพราะว่าฉากนี้ส่วนใหญ่นี่มันจะเป็นตรงที่เนื้อเรื่องนั่นเองครับเป็นเนื้อเรื่องที่เอเลนสู้กับไรเนอร์นั่นเองเราไม่ได้เป็นเล่นเป็นเอเลนนะฮะแต่ว่าเราเป็นตอนนี้เราเล่นเป็นทหารคนคนหนึ่งอยู่นะครับซึ่งอยู่ในกองร้อยนี้เหมือนกันครับคือตามเนื้อเรื่องแล้วมันอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนั่นเองฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเนี่ยย้อนไปดูได้นะครับผมทำไว้หมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับสำหรับเนื้อเรื่องนี้แล้วก็เนื้อเรื่องซีซั่นที่สามด้วยนะครับ ดี แอล ซี เนี่ยนะฮะก็ต้องไปดูกันครับแต่รอบนี้ต้องรอซีซั่นที่สี่เหมือนกันครับผมคิดว่าเกมนี่ก็จะน่าจะต้องทำมาเหมือนกันครับไม่รู้ว่าจะทำเป็น Attack on Titan สาม เลยหรือเปล่าหรือว่าทำเป็น ดี แอล ซี ของเกมเกมนี้มาครับ Attack on Titan 2 เนี่ยครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูครับว่าถ้าซีซั่นสี่จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในอนิเมะเนี่ยจะมีเกมออกมาหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีภาคต่อหรือว่าจะเป็น ดี แอล ซี อันนี้ก็ต้องรอดูกันครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเลยนะครับอันนี้เป็นฉากเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเลยกันนะครับ สวัสดีครับ